นี่หมัน พี่รู้นะว่าหมันคิดอะไรอยู่ เลิกคิดเถอะหมัน ในเมื่อมันก็ถูกยิงตายไปแล้วอ่ะ หมันเนี่ยก็เห็นศพเขากับตา แล้วอยู่ดีๆคนตายจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิ หมันเองก็งงอยู่เนี่ย แต่ว่าหน้าเขาเหมือนกันมากเลยนะพี่ทิว เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันเลยนะ
เลิกคิดเถอะหมัน พี่ว่าหมันจำผิดคนแล้วล่ะ
อืม หมันไม่ได้จำผิด ผู้ชายคนนั้นน่ะ หมันจำหน้าเขาได้ติดตาเลย คิ้วเข้มๆ จมูกโด่งเต็มสัน ไม่มีใครเหมือนหรอก เดี๋ยวก่อนสิปู่
อะไรอีกล่ะ
ปู่จำหน้าของผู้ชายที่มาถูกยิงตายที่ท้ายไร่เราได้ไหม
ได้แล้วทำไม
วันนี้ ตอนที่หมันเอาข้าวโพดไปส่ง หมันเจอคนคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนผู้ชายที่ตายคนนั้นน่ะเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยนะปู่
อืมเอ็งเอาอะไรมาพูด นี่ เอ็งจะมาหลอกผีปู่ตอนดึกๆแล้วไงเนี่ยฮะ
เปล่า หมันไม่ได้จะมาหลอกผีปู่ หมันเห็นจริงๆนะปู่ผู้ชายคนนั้นนะตอนที่หมันทักอ่ะเขายังตกใจรีบเดินหนีหมันขึ้นรถไปเลยล่ะ ต้องเป็นคนคนเดียวกันแน่ๆ
เพ้อเจ้อใหญ่แล้วเอง มันจะเป็นไปได้ยังไงก็เขาตายไปแล้วจะมาทักเองได้เหรอฮะ ถ้าเองไม่จำคนผิดก็ถือว่าตาฝาด คนเราเนี่ยมันเหมือนกันได้นะเว้ยไอ้มัน
แต่เป็นคนคนเดียวกันนะปู่
เออไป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 อาบน้ำอาบท่านอนปู่นอนแล้วง่วงแล้ว
ปู่เดี๋ยวก่อนหน้าเหมือนกันเลยนะปู่ ปู่ปู่ไม่เชื่อหมันก็ตามใจถ้าคราวหน้าหมันเจอเขาอ่ะหมันจะลากตัวมาให้ปู่เห็นกับตาเลย
อ่า
ฉันถึงโรงเย็นแล้ว ตอนนี้ฉันยืนอยู่หน้าโรงแรมที่คิมเคยมาพัก
จากที่สายข่าวรายงานมานะมีคนพบน้องชายแกเข้าพักที่ห้องสามศูนย์หนึ่งก่อนที่จะถูกพบกลายเป็นศพที่ไร่สมันดง
ฉันจะเข้าไปหาหลักฐานในห้องของคิมเพื่อจะได้เบาะแสว่าคิมมาทำอะไรหรือมาหาใครที่นี่
เออได้เรื่องไงรีบโทรบอกฉันเว้ย เออแล้วแกก็ระวังตัวด้วย ที่ดงเย็นนะคนมันดุ
เออ ก็ใช่สิที่ไหนมันจะเหมือนกรุงเทพ แดนสาวสวย นี่แกอย่าลืมเที่ยวเผื่อฉันด้วยนะเว้ย
อ้าวเฮ้ยฉันไม่ได้มาเที่ยวเว้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้บ้าเอ้ยวางสายก็ไม่บอก